สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเป็นประจำนะครับทางช่อง Cointhai เหรียญไทยสำหรับช่องนี้ก็จะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญหรือธนบัตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญหายากหาง่าย หรือว่าจะเป็นราคาที่เก็บสะสมกันในเพจต่างๆณปัจจุบันนะครับ มาให้รับชมกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ กับทางช่องนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญ10 บาท ตัวติดหายากผลิตน้อยเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ รัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2531 นะครับจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญมาให้รับชมกัน ทางช่องนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท พ.ศ. 2531 ครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญครับ ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญสภาพสวยนะครับ เหรียญสภาพ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้ครับ มาชมด้านหลังครับ ด้านหลังเป็น รูปวัดอรุณราชวราราม นี่ครับ เป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยหายากมากเลยนะครับ มีข้อความระบุ 10 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ หายากมากๆครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจ ก็สามารถหาเก็บได้ ในเพจต่างๆนะครับ ก็จะมี จำหน่ายมีให้แลกกัน ในราคาเหรียญละประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาทนะครับณราคาปัจจุบันนะครับ บอกให้เลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าเก็บมากนะครับเหรียญที่หายากมากๆเก็บสภาพสวยๆนะครับ เป็นแพ็ค กลมได้ยิ่งดีนะครับเป็นแพ็คเขียวๆแบบนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหาเก็บสะสมไม่ได้ก็แอดไลน์ผมมาเลยนะครับ ผมพอมีให้แลกนะครับ แอดไลน์มาครับ 0969263182 ครับ 0969263182 ครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ